นับจากนี้ไปการขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเกษตรกรทั่วประเทศจะมีช่องทางขายและการขนส่งที่หลากหลายขึ้นค่ะหลังจากวันนี้สภาเกษตรกรแห่งชาติลงนามความร่วมมือกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเพื่อเป็นพันธมิตรขายและขนส่งสินค้าทางการเกษตรซึ่งได้ต้นแบบมาจากความสำเร็จในการขนส่งมะม่วงน้ำดอกไม้ของเกษตรกรที่จังหวัดขอนแก่นถึงมือผู้บริโภคในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะซึ่งไม่เพียงช่วยระบายสินค้าเกษตรเท่านั้นแต่ว่ากลายเป็นช่องทางใหม่ที่เกษตรกรจะใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นคุณมนตรีอุดมพงศ์มีรายละเอียดค่ะ
นายประภัสปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติลั่นของเป็นสัญลักษณ์การลงนามครั้งสำคัญใน MOU หรือความร่วมมือกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเพื่อผลักดันการขายสินค้าเกษตรให้เกษตรกรทั่วประเทศนับจากนี้ที่จะเปิดกว้างสู่ตลาดออนไลน์และการขนส่งโดยมีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเป็นเสมือนหุ้นส่วนสำคัญ แนวทางสำคัญจากความร่วมมือนี้คือเกษตรกรสามารถส่งสินค้าทางการเกษตรผ่านบริษัทไปรษณีย์ไทยที่ให้บริการอย่างหลากหลายโดยเฉพาะการรับส่งถึงสวน
GM ของเฮาบ่ทันได้ฮอดครับบ่ทันได้ฮอดเป็นแปรรูปครับ เป็นบักม่วงสดๆอยู่ครับก็เลยเป็นระบบ GMP อยู่ครับ
นอกจากนี้ยังมีทั้งเว็บไซต์และแพลตฟอร์มให้ขายสินค้า ผ่าน Thailand Postmart ซึ่งจะเป็นสื่อกลางให้เกษตรกรนำเว็บไซต์หรือข้อมูลไปเผยแพร่ผ่านช่องทางดังกล่าวได้
ซึ่งเป็น เกษตรปลอดภัยนะครับซึ่งสารเคมีก็สิมีบ้างแต่ว่าอยู่ในระดับมาตรฐานที่เป็นยอมรับได้นะครับเนาะ
และในอนาคตจะนำไปสู่การประกาศซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าที่จะทำให้เกษตรกรวางแผนผลิตสินค้าสอดคล้องกับความต้องการของตลาดได้
ตอนนี้ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปซอยเหลือก็มากมายนะครับ แต่ว่าเฮ็ดมาทุกๆปีนะครับ กับบ่เคย คิด
ประสบการณ์สำคัญเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อราว2 เดือนก่อน เมื่อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเกษตรกรชาวอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นมากกว่า 400,000 ลูกไม่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้เพราะวิกฤตโควิดทำให้สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นและบริษัทไปรษณีย์ขอนแก่น
ว่าสิมาขายให้พี่น้องบ้านเฮาปานใด
ร่วมมือขายและส่งมะม่วงจนประสบผลสำเร็จ
เพราะว่ามองตั้งแต่ไปต่างประเทศอย่างเดียว
วันนี้วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงสุกออกบ้านแฮด
70-80% นะครับ
ก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เกษตรกรด้วย
ก็บ่เคยมีปัญหาดอกทุกๆปี
เราพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าการขายผ่านไปรษณีย์ไทย
ของคนไทยนะครับมีของดีๆของเด่นๆนะครับไปรษณีย์ไทย
ทำให้เราสามารถระบายสินค้าออกทั้งหมดทุกลูก
สามารถที่จะขึ้นบนแพลตฟอร์มของเราได้โดย
ในแปลงของเรา
การขึ้นแพลตฟอร์ม ก็คือฟรีไม่มีค่าถึงหุ้น 100%
1,526 ไร่นะครับ แรกๆเรามองว่าเป็นทางเลือกเล็กๆนะครับในการขายออนไลน์ผ่านไปรษณีย์
นะครับเราอยู่กับคู่กับคนไทยมา 137 ปี นะครับ แล้วก็หวังว่า
แต่หลังจากวันนั้นถึงวันนี้
ในส่วนของพี่น้องกลุ่มปศุสัตว์ในการแปรรูปปศุสัตว์อย่างที่ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ได้เรียนไว้นะครับว่าในส่วนตรง
เรามองว่าเป็นทางที่เรา น่าจะเป็นเส้นทางหลัก ในการที่จะจำหน่ายสินค้าแล้ว
ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติระบุว่าโควิด -19 ได้ให้บทเรียนและช่องทางสำคัญต่อเกษตรกรที่จะก้าวสู่ตลาดออนไลน์ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากขึ้นเกษตรกรสามารถกำหนดราคาขายได้เองมากขึ้นในอนาคตจะขยายไปสู่สินค้าเกษตรทุกชนิดไม่เว้นแม้แต่ปศุสัตว์เช่นกลุ่มเลี้ยงโคขุนที่อาจขนส่งโดยบริษัทไปรษณีย์
ซึ่งที่จริงเนี่ยเราอยากจะพัฒนาเรื่องการใช้ประโยชน์จากดิจิตอลไปถึงพี่น้องเกษตรกรมา ระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยสำเร็จผลเท่าไหร่ แต่คราวนี้เนี่ยครับผมคิดว่าเป็นความจำเป็นละที่พี่น้องเกษตรกรไทยจะต้องเรียนรู้มันใช้ประโยชน์จากมันให้ได้
ออนไลน์และโลจิสติกีส์และในทางการขับเคลื่อนภารกิจของบริษัทไปรษณีย์ไทย
เรายังม Marketplace ที่ชื่อว่า Thailand Postmart ซึ่ง ทางเกษตรกรสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราได้หมายความว่า
ขอเรียนเชิญครับ เอาพี่น้องครับตบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ ลูกค้าจะเข้าไปหาซื้อของที่เกษตรกรนำขึ้นเว็บไซต์ของเรา แล้วก็เราก็จะเป็นตัวกลางในการนำสินค้าเหล่านี้สู่ปลายทางผู้ที่สั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ
แนวทางที่สภาเกษตรกรแห่งชาติจะผลักดันให้เกิดขึ้นนับจากนี้ คือส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี การพึ่งพาองค์กรในประเทศและสร้างมูลค่าการตลาด เน้นการจัดจำหน่ายและกำหนดราคาสินค้าได้เอง โดยยึดถือการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดี เป็นจุดเด่นที่จะนำไปต่อรองทางการตลาดได้ มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน